สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Story Day ค่ะ วันนี้จะขอขอเสนอเมนู แกงยอดค้อใส่หมูค่ะ มาชมวิธีทำกันเลยค่ะ ยอดค้อจะคล้ายกับตระกูลพวกต้นมะพร้าวยอดมะพร้าวนะคะ เราหั่นแล้วค่ะ แล้วก็เตรียมขันน้ำยะนางเลยนะคะทุกคน เราใช้เครื่องปั่นค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาลงโถปั่นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็ใช้ตะแกรงเพื่อกรองเอาน้ำใบยะนางนะคะ เราเตรียมน้ำไว้ก่อนเลยค่ะ นี่คือน้ำแกงของเขานะคะ บีบีเลยค่ะทุกคน เพื่อเอาน้ำออก รสชาติมันจะได้เข้มข้นนะคะ อันนี้แกงแบบอีสานแท้ๆเลยค่ะ ทุกคนเคยกินไหมคะ ยอดมะพร้าวหรือยอดค้อก็จะคล้ายกันค่ะ มาต่อกันที่การทำหั่นหมูเลยค่ะ หั่นหมูเสร็จเราก็จะเตรียมพริกกับกระเทียมมาโขลก บุบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะทุกคน เราก็ตักใส่หม้อเลยค่ะ ตะไคร้เราหั่นเป็นชิ้นนะคะ หั่นใส่หม้อเลยค่ะ แล้วก็ยกขึ้นตั้งเตาค่ะ ให้เดือดสักหน่อยก่อนนะคะ ค่อยจะค่อยคนค่ะ เดี๋ยวมันจะคาวค่ะทุกคน คนเลยค่ะ ถ้าหมูใกล้จะสุกแล้วเราก็จะใส่ ยอดค้อนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทำไมยอดค้อถึงเป็นสีแดง เพราะว่าเขาโดนลมค่ะ ส่วนที่เราเฉือนมันโดนลมมันก็จะแดง แล้วก็ใส่น้ำย่านางของเราที่เตรียมไว้เลยค่ะ ถ้าน้ำเราน้อยเราเติมน้ำเปล่าใส่ได้นะคะ คน กดให้น้ำท่วมค่ะ เดี๋ยวรอเขาเดือดเขาก็จะท่วมนะคะ อืม เดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าของเราเลย นี่คือ signature ของเราค่ะ อีสานแท้ๆ หอมกลิ่นปลาร้าไหมคะทุกคน เปิดฝาออกมาอีกที นี่คือการต้มไว้เพื่อให้มันอ่อนนุ่มค่ะ ทั้งหมูทั้งยอดค้อก็จะอ่อนนุ่มน่ารับประทานนะคะทุกคน เดี๋ยวให้เดือดอีก แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ใส่หอมแล้วก็ใส่ใบชะอมค่ะทุกคน แล้วก็คน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Story Day ด้วยนะคะ